3 ลักษณะเด่นของคนหาเงินเก่งที่คุณอาจคาดไม่ถึง เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะหาเงินได้ง่ายดายกว่าคนอื่น ความจริงแล้วลักษณะของคนหาเงินเก่งมักจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่หลายประการ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง 3 ข้อที่สำคัญที่สุดที่คุณอาจคาดไม่ถึง 1. ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่ง คนหาเงินเก่งมักจะเป็นคนที่ชอบคิด ชอบหาไอเดียใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูกพวกเขาไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาตัวเอง และมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจส่วนตัว การลงทุนหรือแม้แต่การหาช่องทางในการเพิ่มรายได้จากงานประจำ มองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ คนกลุ่มนี้มีความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจได้จากทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ น้อยๆ หรือเทรนด์ใหม่ๆ ที่กำลังมาแรง กล้าที่จะลองผิดลองถูก พวกเขาไม่กลัวที่จะล้มเหลว แต่กลับมองว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คนหาเงินเก่งมักจะมีไอเดียใหม่ๆ ที่แตกต่างจากคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ 2. วินัยและความมุ่งมั่น นอกจากความคิดสร้างสรรค์แล้วคนหาเงินเก่งยังมีความมุ่งมั่นและวินัยในการทำงานสูง พวกเขาตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความอดทนในการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใดๆก็ตาม วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ คนกลุ่มนี้รู้จักวางแผนการเงินในระยะยาว และมีความรับผิดชอบต่อการใช้จ่าย มีความอดทน การสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลาและความอดทน คนหาเงินเก่งรู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อเผชิญกับความล้มเหลว พวกเขาจะไม่ยอมแพ้แต่จะลุกขึ้นสู้และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น 3. ทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ คนหาเงินเก่งมักจะมีทักษะในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นอย่างดี พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างเครือข่าย และรู้จักใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์เหล่านั้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย มีความสามารถในการสื่อสาร คนกลุ่มนี้สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจ สร้างความไว้วางใจ พวกเขาสร้างความไว้วางใจให้กับผู้อื่นได้ง่าย ทำให้ได้รับโอกาสทางธุรกิจมากขึ้น รู้จักการให้และการรับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยการให้และการรับซึ่งกันและกัน